อ้าว ล็อกคอไว้อีก
อืม
ป๋าให้หนูช่วยเข็นไหมคะ ใครมาจอดรถแบบนี้เนี่ย นิสัยแย่มาก
นั่นน่ะสิ อืม หนูไปรอในรถก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เน่คุณ ทำไมไม่หัดจอดรถดีๆอ่ะ
อะไรของคุณเนี่ย ฉันจอดมอไซค์ถามทางไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยบ่นอะไรนักหนาเนี่ยซีเรียสทำไมเนี่ย แล้วอีกอย่างเนี่ยมันก็เป็นแค่มอไซค์เองนะ
ใช่ มันก็แค่มอเตอร์ไซค์ แต่คุณล็อกคอไง
พอเถอะ
ไม่ได้ค่ะป๋า คนที่ใส่แบบเนี้ยต้องคุยให้รู้เรื่อง
แก
ฉันไม่คุยด้วยละเสียเวลาไปดีกว่า อีทามี่ขับรถ
นี่เดี๋ยวสิ มาคุยกันก่อน
ช่างเถอะ ปล่อยเขาไป ไม่ต้องสนใจ ไป จะหงุดหงิดอะไรล่ะหนู
ก็หนูไม่ชอบอะ เจอคนนิสัยไม่ดีทำเอาเสียเวลากันหมด
ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนักนี่ อืม เอางี้ เดี๋ยวป๋าพาหนูไปกินอะไรอร่อยอร่อย หนูจะได้หายหงุดหงิด ดีไหม
ให้มันอร่อยจริงนะคะป๋า
จริงสิ ร้านนี้อ่ะเพื่อนป๋าแนะนำมาเลยนะ
อร่อยแน่นะ
แน่สิ
ก็ได้ค่ะ
นี่พวกเราแค่ถามทางแป๊บเดียวเนี่ยจะมีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้ยแก เด็กเสี่ยพวกนี้แหละขี้วีนขี้เหวี่ยงมาธรรมดาแกไม่ต้องไปคิดมากหรอก แล้วร้านที่หลงมันอยู่ไกลไหมเนี่ย ต้องหลงอีกกี่รอบเลยกว่าจะหาเจออะ แล้วดูดิ ส่ง location มาก็มั่ว
โอ้ยฉันไม่ดูแล้วขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงเจอเองอะไป
อืม
ร้านนี้ไง หนูอยากนั่งตรงไหนดีจ๊ะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
หนูนั่งก่อน
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
หลง
เออคุณลูกค้าครับ ดูเมนูไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมมารับออเดอร์ครับ
แกร้านใหญ่มากเลยอ่ะ
จริงด้วยอ่ะแก
แก้มไทม์มาได้ไงเนี่ย
ก็เซอร์ไพรส์ไงจ๊ะเพื่อน
ใช่จ้า
เอาแล้วเป็นไงมาไงถึงได้มาโผล่ที่ร้านนี้
ก็พวกเราสองคนเนี่ยอยากจะมาร้านใหม่ของแกตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ว่างกันสักที วันนี้ว่างอ่ะเลยนัดกันมาหาแกนี่ไง
ยินดีด้วยนะจ๊ะอีหลง
ขอบใจมากเลยนะ ไป เข้าไปนั่งข้างในกันก่อน
เออหลง ฉันอยากจะนั่งโต๊ะนั้นอ่ะได้ปะฉันอยากจะนั่งโต๊ะใหญ่อ่ะโต๊ะอื่นดูมันเล็กไปอ่ะได้ปะแก
ได้สิ ไป
เลิศค่ะ
เออขอโทษนะครับคุณลูกค้า พอดีว่าโต๊ะนี้มีลูกค้าท่านอื่นจองแล้วนะครับ ผมลืมเอาป้ายมาวาง รบกวนคุณลูกค้าทั้งสองคนยังมานั่งโต๊ะนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อะไรอะป๋าทำไมเราต้องยอมด้วย เราไม่ผิดนะ
เปลี่ยนให้เขาเถอะหนู
ขอบคุณมากเลยนะครับ เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับ
น้ำเปล่าแล้วกันครับ
ได้ครับ
น้ำเปล่าเหมือนกันค่ะ
รายการอาหารมีเท่านี้เองใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเลยดี
อ๋อ ฉันขอเป็นปูผัดผงกะหรี่จ้ะ
ได้จ้า
อ่ะแกสั่ง
มา ฉันเอาเป็นเอ่อต้มยำปลาสลิดอุ๊ยเอาเป็นต้มยำปลาสลิดแล้วก็หมูทอดด้วยแกข้าวเปล่าด้วยนะ
จ้าเอ่อรบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ครับ อืม เอานะ
ป่าคะที่ป่าบอกว่าอร่อยเนี่ยอร่อยจริงแน่นะ
แน่สิเพื่อนป๋าแนะนำมาเลยนะ ป๋าเองก็กะว่าจะพาหนูมาทานนี่ตั้งหลายครั้งแล้ว แต่หนูนะสิไม่ว่างให้ป๋าเลย
เฮ้ยอีทามมี่เป็นเด็กเสี่ยจริงด้วยว่ะ อีกคนก็วัวแก่อยากจะกินหญ้าอ่อนอะแก
พี่แก ไอ้ชะนีสมัยนี้มันก็แบบนี้แหละสงสัยเนี่ยรักสบาย อีกคนนึงเนี่ย ก็แอบเมียมานั่งกินข้าวกับเด็ก
นั่นน่ะสิแก แก่แล้วเนี่ยไม่รู้จักเจียมตัวก็อย่างว่าเนาะคนมีตังค์อ่ะ อีกคนก็ไม่รู้ว่าเรียนจบหรือยังอะแก
เป็นเปล่าเนี่ย
มาแล้วจ้า รับรองว่าอร่อยแน่นอน
แน่ใจนะ
confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์
อีน่ากินทั้งอย่าง
จริงปะเนี่ย ถ้าไม่จริงเนี่ยฉันจะจับแกทำผัว
ฉันเนี่ยให้แม่ครัวทำสุดฝีมือเลยนะ
ขอโทษนะคะ อาหารโต๊ะฉันยังไม่ได้เหรอคะ ฉันว่าฉันก็สั่งออเดอร์ไปก่อนนะคะ
รอหน่อยนะครับคุณลูกค้า ออเดอร์ของคุณลูกค้าเนี่ยค่อนข้างทำยากนะครับ มันต้องใช้เวลาหน่อย ผมให้แม่ครัวทำอยู่นะครับ รอได้ไหมครับ ถ้ารอไม่ได้เนี่ย ยกเลิกได้นะครับ
อะไรกัน ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ โต๊ะเนี่ยฉันก็ยอมยกให้ ฉันรู้นะว่ามันไม่มีใครจองตั้งแต่แรกอะ คุณแค่อยากให้เพื่อนคุณนั่งสบายใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ ทีแรกก็เลือกโต๊ะ แล้วก็ยังเลือกอาหารอีก ผมสั่งออเดอร์ไปก่อนแต่กลับได้ทีหลัง คุณน่ะ ทำให้เพื่อนคุณก่อนนะสิ
ลุงคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะระวังจะเป็นลมแล้วไปต่อกับน้องเขาไม่ไหวนะคะ
ใช่สิคะลุงเนี่ยอายุป่านนี้แล้วอะหัดเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทานบ้างนะคะไม่ใช่ว่า จะเข้าโรงแรมเด็ก
วิ
อะไรกันเนี่ยคุณ เราไม่ได้รู้จักกัน ทำไมคุณต้องมาว่าพวกเราด้วย คุณเองก็เหมือนกัน เป็นถึงเจ้าของร้านแต่ปล่อยให้เพื่อนมาพูดจาแย่ๆใส่แบบนี้
นั่นน่ะสิ โกงโต๊ะลูกค้าแซงคิวอาหาร คุณเนี่ยมันไม่มีจรรยาบรรณของคนทำร้านอาหารเลยนะแย่มาก
หลงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้าคุณน้า สวัสดีครับ
อ้าวเปาสวัสดี
เออนี่คุณน้ามาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ
ผมก็มาตามที่เป่าแนะนำนั่นแหละ
แล้วอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ เจอเจ้าของร้านนิสัยไม่ดี
เจ้าของร้าน นี่หลง ก่อเรื่องอะไรอีกแล้วฮะ
เออ ขอโทษนะครับคุณลูกค้า พอดีว่าโต๊ะนี้มีลูกค้าท่านอื่นจองแล้วนะครับ ผมลืมเอาป้ายมาวาง รบกวนคุณลูกค้าทั้งสองคน ยังมานั่งโต๊ะนี้ได้ไหมครับ
ขอโทษนะคะ อาหารโต๊ะฉันยังไม่ได้หรอคะ ฉันว่าฉันก็สั่งออเดอร์ไปก่อนนะคะ
รอหน่อยนะครับคุณลูกค้า ออเดอร์ของคุณลูกค้าเนี่ยค่อนข้างทำยากนะครับมันต้องใช้เวลาหน่อย ผมให้แม่ครัวทำอยู่นะครับ รอได้ไหมครับ ถ้ารอไม่ได้เนี่ย ยกเลิกได้นะครับ
อะไรกัน ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ โต๊ะเนี่ยฉันก็ยอมยกให้ ฉันรู้นะว่ามันไม่มีใครจองตั้งแต่แรกอะ
นี่หลง ผมอุตส่าห์ไว้ใจปล่อยให้คุณเนี่ยดูแลร้าน ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณเนี่ยจะทำนิสัยแย่กับลูกค้าแบบนี้ ผมไล่คุณออก
เออ คุณปอบครับ ผมขอโทษครับ
หลง นี่แก แกไม่ใช่เจ้าของร้านนี้เหรอวะ
เออนั่นดิ ฉันหลงคิดว่าแกเป็นเจ้าของร้านนะเนี่ย
คุณปอบครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับนะครับ
เออคุณน้าครับคือผมต้องขอโทษคุณน้าด้วยนะครับ ที่ลูกน้องผมเนี่ยทำนิสัยแย่ๆกับคุณ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อเนี้ย ให้ผมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงคุณน้าแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการขอโทษ ที่ลูกน้องของผมเนี่ยทำนิสัยแย่แบบนี้ คุณน้าอยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะครับ แล้วนี่ลูกสาวคุณน้าเหรอครับ
ใช่ลูกสาวผมเอง
โอ้ ไม่เจอตั้งนานโตเป็นสาวเลยนะครับ
เพื่อนป่าเหรอคะ
ใช่หนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ นี่ไม่ใช่เด็กเสี่ยเหรอคะ
น่าดิ หนูเห็นว่าเรียกปากครับปากขา ก็เข้าใจว่าเป็นเด็กเสียค่ะ
เออ คุณเป่าครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับนะครับ
นี่ลงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ผมบอกว่า ผมไล่คุณออก ออกไปซะ ไป คุณน้าคุณน้าอยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะครับ
ได้ครับ
เอ้า อีทำทำไม ร้านมันมืดๆวะ
อะไรแกว่าอะไรไงนะฉันไม่ได้ยินเลยหูไม่ได้ยินอะ
เธอบอกว่าทำไมร้านมันมืดแปลกๆวะ
อะไรอะแกฉันไม่ได้ยินเลยเนี่ย